อุ้ย ใช่ โอ้ ลืมพับเก็บขา
ประกาศจากจุดรับเหรียญนะคะ ขอให้กัญญาณัทธรรมศาสตร์ค่ะ พัชรพรธรรมศาสตร์ สุกัญญาทิปเปิลเจ นุชสุชานาถมรังสิตค่ะ มาที่จุดรับเหรียญในเวลานี้เลยนะคะ
อ่าโอเคได้อยู่ ได้อยู่
เล่นปลอดภัยสอง ไม่เล่นฟาวล์
Take down, take down, coach. Work for takedowns now.
อ๋อ ไม่มีหนึ่งสองเลยอ่ะเอ้ยสองต่ออุ้ยอย่าดู
Oh, nice. He likes to do judo, coach. Go for the legs, go for the legs.
โนกิหญิง ยู สิบลบยี่สิบสองนะคะ ปันกันพาใจเฮวี่นะคะ แล้วก็นัดขาชมรม
Coach Tom,
ยูยิสูจังหวัดภูเก็ตนะคะ
Coach Tom, he likes to do judo now. Go for legs.
ขอให้มาที่จุดรับเหรียญในเวลานี้เลยนะคะ
Go for single, single, single or double.
โอ้ยตอน ไม่ได้เลย
สนามห้าคู่หกสิบบาวลิศนครศรีรายงานตัวด้วยครับ สนาม ห้าคู่หกสิบบาวลิศ
Single or double, coach. Single or double. Make your entry.
นครศรีรายงานตัวด้วยครับ
Good.
เอาเพราะว่า เขาใกล้เพราะว่าเขาเขาใกล้ตัวเยอะกว่าไงครับ
Single or double, coach. Entry, entry.
แต่ถ้าหมัดห่างแล้วไม่อุ้ยได้อยู่
Go for single leg. Go for single leg. Nice.
เฮ้ยมาแล้ว
Watch your ahead of points. Good. Nine, nine.
โฟกัสในเกมสองไม่ต้องมองแต้มโฟกัสไป
Coach Tom, single leg, double leg, yeah? Single leg, double leg.
โอ้ย
Shoot, shoot, coach, shoot.
ณัฐฐาบุญทองแก้วนะคะ ชมรมยูยิสูจังหวัดภูเก็ตนะคะณัฐฐาบุญทองแก้วนะคะ
ไม่ได้เลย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 
ชมรมกีฬายูยิสูจังหวัด
เอา
ภูเก็ตนะคะ มาที่จุดรับเหรียญในเวลานี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Single, single.
เก็บหมัดด้วย
วันวิสาวงพรนะคะ อนุบาลบ้านหนองคล้าสคูลนะคะ มารายงานตัวที่สนามสามด้วยค่ะ
อ้าว เอาทำไมทรงเดียวกันอีกแล้วทรงเดียวกันอีกแล้วเย็ดโด